สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชาวเน็ตแห่แบนมิลลิหลังเล่นของสูงโพสต์ปมที่หนองบัวลำภูเล่นกับความเศร้าคนไทยมิลลิดานุภาแรปเปอร์หญิงชาวไทยได้ออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับประเด็นโศกนาฏกรรมที่หนองบัวลำภูโดยได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลว่าไปก็ไปเป็นภาระไม่ได้ช่วยเยียวยาจิตใจครอบครัวผู้เสียชีวิตเลยสักนิดท่ามกลางชาวเน็ตที่ออกมาตั้งคำถามว่าเธอนั้นโพสต์แซะใครกันแน่ในช่วงเวลาโศกเศร้าของคนไทยล่าสุดชาวเน็ตแห่แบนมิลลิหลังเล่นของสูงโพสต์ปมกราดยิงหนองบัวลำภูแสดงออกไม่มีกาละเทศะเล่นกับความเศร้าคนไทยโดยงานนี้เหล่าชาวเน็ตก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวอย่างมากมายอาทิเช่นกรอบทองต้องมาสอนเก่งสอนตัวเองบ้างไรบ้างแซะลุงแซะเจ้าทั้งที่ไม่รู้จักไม่เคยเจอเอาคำพูดตัดตอนไปปั่นให้เข้าใจผิดก็เลิกกันบ้างนะแบนมิลลิอีกท่านบอกว่าตกลงกล้าออกมาพูดไหมครับว่าคนไหนที่ไปเป็นภาระมาพูดให้ชัดเลยครับว่าตั้งใจจะเอ่ยถึงใครกันแน่ตัวเองไม่ใช่ญาติผู้สูญเสียแต่คิดแทนเขาไปแล้วว่าเขาไม่ถูกเยียวยาจิตใจออกมารับผิดชอบคำพูดตัวเองด้วยครับอีกท่านบอกว่าเราก็ไม่ใช่สลิ่มเรายังรู้สึกเลยว่าเป็นคำพูดไม่เหมาะสมจิตใจดำอำมหิตที่สุดแค่ให้กำลังใจยังทำไม่ได้เธอมันคนใจร้ายอย่าผลักให้เราเป็นสลิ่มเพราะเราถอนจนไม่รู้จะถอนยังไงแล้วศิลปินเยอะแยะใช้โอกาสเปลืองมากโรคใจดีกับคนอื่นเธออย่าใจดีกับคนแบบนี้เลยอีกท่านบอกว่านักร้องนักแสดงควรมีบทบาทสร้างแรงบันดาลใจในทุกด้านในช่วงเวลาที่เลวร้ายไม่ควรซ้ำความขัดแย้งฝากคนในวงการผู้ว่าจ้างงานช่วยตักเตือนและดูแลอย่างใกล้ชิดแบนมิลลิเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ